สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศยังเย็นอยู่เลยนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลินะคะ อากาศสลับไปสลับมา เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอุ่น เดี๋ยวฝนตก <laughs> มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ หน้าตาดี รูปร่างเฟี้ยวเลย อายุรุ่นราวคราวเดียวกับโอ๊ตนี่แหละ 50 ต้นๆนะคะ สถานการณ์คือคบกับฝรั่งอยู่หนึ่งคน รู้จักกันมา เป็นปี เพิ่งมาอยู่ใต้หลังคาเดียวกันประมาณหลักเดือนนะคะ ไม่มากประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนะคะ มีงานทำนะ รายได้ไม่แน่นอนนะคะ ฝรั่งเคยพาไปเที่ยวที่บ้านเขาในต่างประเทศแล้วนะคะ ฝรั่งไปไปมามาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประเทศไทยนานกว่าต่างประเทศนะเขาก็ดูแลฝรั่งดีแหละ ปัญหาคือไม่แฮปปี้มีความสุขเมื่อ ฝรั่งออกเสียงคำสั่ง <laughs> เสียงดังออกเสียงคือเสียงดังใส่นะคะ ด่าด้วยออกคำสั่งกดขี่ในบางครั้งนะคะเคยไล่ออกจากบ้านด้วยนะคะ แล้วทนอยู่เพราะอะไร คุยไปคุยมาคุยไปคุยมา ได้ใจความว่า <laughs> การเงินของฝ่ายหญิงเนี่ยไม่มั่นคงไง แล้วฝรั่งคนนี้เขาดูแลเรื่องการเงินดีนะคะ เขาผ่อนบ้านผ่อนรถให้นะคะ แล้วฝรั่งก็เป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ เคยเข้าโรงพยาบาล ผู้หญิงไปที่โรงพยาบาลช้า เขาก็มีงานมีการของเขาอะนะ ฝรั่งเอาแต่ใจนะคะ ฝรั่งก็ต่อว่า นี่เป็น background นิดนึงนะคะโป๊มาเล่าให้คุณได้รู้นะคะ รายละเอียดมีมากกว่านี้โป๊เล่าเท่านี้แล้วกันนะคะ ผู้หญิงเนี่ยนะ มีเจตนาที่อยากมีความสุขในชีวิตคู่อยากมีสามีเป็นคนอุปถัมภ์เรื่องการเงินด้วยนะคะ เบื้องหลังครอบครัว ผู้หญิงเคยหย่ามาแล้วนะคะ มีสามี2คน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกัน การใช้ชีวิตต่างๆ การหย่าร้างก็มีเหตุผลหลากหลายแล้วแต่ละคู่นะคะ นี่ก็คือที่เขาบอกมาเบื้องต้น มีลูกนะคะ แล้วลูกก็มีคนดูแลว่างั้นนะคะ ตัวเขาเองเขาก็ดูแลตัวเองก็เคยคบกับฝรั่งมาก่อนคนนี้ ฝรั่งคนนั้นเนี่ยดูแลดีมากนะคะ อายุเยอะมากกว่า ช่วงโควิดก็ต้องย้ายกลับประเทศ แล้วก็ไม่ได้เดินทางกลับมาเพราะฝรั่งสุขภาพไม่ดีเสียชีวิตไป นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยากมีแฟนเป็นฝรั่งณอายุตอนนี้จนถึงบั้นปลายชีวิตแล้ว เพราะประสบการณ์ฝรั่งที่เขาเคยคบคนแรกนะคะ เป็นฝรั่งที่ดี แต่ด้วยเหตุที่แยกจากกันเพราะเสียชีวิตนั่นไง ก็ได้รู้จักกับฝรั่งหลายคน แต่คนนี้เงินถึง <laughs> ก็เลยอยู่ด้วยกันนะคะ ปัญหาคือจะกลืนไม่เข้าจะคายไม่ออก อันนั้นคือปัญหาส่วนตัวของเขานะ โอ๊ตก็คุยกับเขาก็แนะนำไปนะคะ ตามที่คนที่3เห็นและคิดนะ เจ้าตัวจะตัดสินใจยังไง อันนั้นก็อยู่ที่เขานะ เขาก็คุยกับโอ๊ตนะ เขาก็เปิดข้อมูลจริงหลายๆอย่างนะคะ โอ๊ตก็ฟังเขาแล้วก็ไม่ได้ให้เขาเล่าจบในบางอย่างนะโอ๊ตก็บอกว่าอ่ะพอจะเดาได้แล้วไม่ต้องเล่าหมดหรอกนะคะ โอ๊ตไม่ได้อยากรู้เรื่องราวชีวิตใครทั้งหมดหรอก โอ๊ตแค่ฟังคร่าวๆแล้วก็พอจะเข้าใจถึงความต้องการของเขาแล้วก็คุยกันนะคะ คนที่มาคุยกับโอ๊ตอะคุณต้องบอกความจริงนะ ไม่งั้นโอ๊ตแนะนำคุณไม่ได้นะ สิ่งที่แนะนำไปนะคะ แนะนำตามที่คุณต้องการเลย หลายอย่างโอ๊ตไม่โอเค ถ้าเป็นโอ๊ตโอ๊ตไม่ทำแต่โอ๊ตไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณให้ความคิดเห็นและแนะนำว่าน่าจะทำอย่างนี้ น่าจะทำอย่างนี้ น่าจะทำอย่างนั้น แต่คุณจะทำหรือไม่ทำอันนั้นอยู่ที่ตัวคุณนะคะ เรื่องของผู้หญิงคนนี้เขาก็ยอมรับนะ โอก็บอกยอมรับไปเถอะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องเงินแหละ เพราะว่าเราไม่ใช่คนรวย เมื่อมีผู้ชายมาหยิบยื่นให้ด้วยความเต็มใจ แล้วเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในความคิดของเราว่าดีแล้วเนี่ย เราก็อยากที่จะอยู่ตรงนั้นไง ก็ให้เขาไปคิดเอาเองว่าก็เลือกเอาระหว่างไม่มีรถไม่มีบ้าน เพราะว่าเมื่อเลิกกับผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีใครผ่อนรถผ่อนบ้านให้แล้วไง ทุกอย่างก็ต้องปล่อยให้ถูกยึดหรือเปล่าอย่างเงี้ย หรือเรื่องบ้าน ไม่ใช่บ้านของตัวเองไหม สมมุตินะ ติ้งต่าง บ้านเนี่ยเขาอยู่ เพราะว่าฝรั่งเช่าอยู่ ถ้าฝรั่งไม่มีเรา เขามาอยู่ไทยเขาก็ต้องเช่าอยู่ดี ก็ต้องเป็นปัญหาใหม่ของเราคือ เมื่อเราเลิกกับฝรั่งคนนี้เราไปหาที่อยู่ใหม่เองได้ไหมนะคะ อันนี้คือปัญหาที่ต้องแก้ด้วยตัวเองนะ แล้วเรื่องรถเนี่ย เมื่อไม่มีฝรั่งคนนี้ เราไม่สามารถที่จะผ่อนได้ เราปล่อยให้รถถูกยึดไปแล้วเราก็ลำบาก อยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่เราจะได้คนใหม่ได้ไหมนะคะ ก็ไปคิดเอาเอง ใครที่บอกไม่ได้ คุณก็ต้องคิดวิธีอื่นไปอีกว่า เอาแล้วฉันจะทำยังไงดี ฝรั่งคนใหม่มีหรือยัง หากคุณมีฝรั่งคนใหม่ที่คุยอยู่แล้ว คุณได้บอกความจริงกับเขาหรือเปล่าว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ของคุณเป็นยังไง ถ้าคุณบอกแล้วฝรั่งเขาเอื้อนเอ่ยที่จะช่วยเหลือคุณหรือเปล่า ถ้าคุณบอกแล้วถ้าฝรั่งยังคบคุณอยู่ก็ไม่ได้เอื้อนเอ่ยที่จะช่วยเหลืออะไรคุณเลย คุณก็ต้องพิจารณาของคุณไปแล้วว่าจะทำยังไง ถ้าฝรั่งไม่รู้ โอ๊ตแนะนำให้คุณไปเล่าสถานการณ์ของคุณนะตอนนี้ว่าฉันน่ะไม่ได้มีใจกับผู้ชายคนนี้ ฉันไม่มีความสุข เพราะผู้ชายคนนี้ทำกับฉันแบบนี้แบบนี้ แต่เหตุผลเดียวเลยที่ฉันต้องทนอยู่ เพราะว่าเขาช่วยเรื่องเงิน เขาผ่อนรถให้ฉัน เขาจ่ายค่าบ้านให้ฉัน ที่เหลือจะเป็นยังไงต่อไป ก็ต้องรอ ว่าฝรั่งคนใหม่เขาจะบอกอะไรมาแบบไหนนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่มาบอกให้ฟังใครที่อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันนะ คุณคิดและทำอะไรยังไงนะคะ ค่อยๆคิด หลายคนเนี่ยก็ติดนะ ติดเพราะว่าฉันเคยมีความสุขสบายไง มีรถ มีบ้านอยู่ มีคอนโดอยู่ดีๆ เพราะว่าผู้ชายเป็นคนจ่าย แล้วถ้าไม่มีผู้ชายทุกอย่างฉันต้องหายไปเลย แล้วฉันก็จะอยู่ด้วยความลำบาก คุณก็ต้องแลกเอาแหละว่าคุณจะตัดผู้ชายที่ไม่ดีที่ทำให้ชีวิตไม่แฮปปี้ แล้วคุณก็อยู่ด้วยความลำบาก ระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นคุณก็ไปเจอผู้ชายที่ดีกว่าไหม หรือคุณมีหนทางที่ดิ้นรนทำให้ตัวเองได้มีรถได้มีที่อยู่ที่ดีขึ้นเหมือนเดิมไหม มันก็มีระยะเวลานะ สรุปคือสถานการณ์น่ะเกิดขึ้นกับตัวของแต่ละคนน่ะนะ เวลามาพูดคุยกันนะคะ คุณก็อย่าปิดบังแล้วกัน ถ้าคุณปิดบัง โอ๊ตก็จะแนะนำให้แบบที่คุณบอกมานั่นแหละ คนนี้เขาไม่ปิดบังนะ คนนี้เขาก็เล่าไป โอ๊ตก็แนะนำเข้าไปอะแบบนี้ไหมแบบนั้นไหมแบบนู้นไหม ก็มีหลายหนทาง หลายวิธีที่บุคคลภายนอกอย่างเราฟังแล้วก็คิดไปว่าน่าจะทำอะไรดี และสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่เจ้าของเรื่องเองนะคะ หรือของคุณเองหากคุณมาคุยกับโอ๊ตนะ โอ๊ตก็จะแนะนำให้จากสิ่งที่โอ๊ตพิจารณาและคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ไหม น่าจะทำแบบนี้ไหม เคยทำหรือยัง อย่างว่าแนะนำคนนี้ไปว่าเคยคุยกับผู้ชายไหมว่า ฉันไม่โอเคเลยที่เธอด่าฉัน เธอไล่ฉันออกจากบ้าน เธอทำกับฉันแบบนี้ ฉันไม่โอเค ตกลงแล้วเนี่ย ฉันเป็นอะไรกับเธอ เคยคุยเคยถามกันไหม เขาก็บอกว่า ก็เคยคุยแล้วนะ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็อยู่ที่ตัวเขาแหละว่าเขาจะทำยังไงต่อไป คนนี้โบก็แนะนำไปแล้วนะคะ ก็อยู่ที่เขาแหละโบก็บอกเขาไปว่า มีข้อมูลอะไรอัปเดตก็มาบอกกันละกัน ถ้ามีอะไรที่คิดได้อีกจะบอกให้นะคะ ส่วนที่เหลือต้องตัดสินใจเอาเองว่าจะปฏิบัติยังไงแบบไหนนะคะ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ ใครที่แก้ปัญหาไม่ตก ไม่รู้จะคุยกับใคร ยินดีรับฟังนะคะ ถ้าอยากให้แนะนำก็จะแนะนำให้ตามที่โอ๊ตคิดในแบบของโอ๊ตนะคะ ส่วนจะถูกใจคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ นัดวิดีโอคอลกันค่ะ เรื่องเงิน จะให้ก็เอา ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร <laughs> หากคุณไม่ได้จ้างให้เขียนโปรไฟล์ หรือไม่ได้ให้เข้าไปช่วยในเว็บ ไม่ต้องเสียเงินก็ได้ ถ้าให้เงินยินดีรับทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เอาเลขที่บัญชีไป จบข่าว <laughs> บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ